สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายก็จะมาสาธิตวิธีการปรุงดินเก่าไว้ใช้งานกันนะคะ ทุกคนเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆในบ้านนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะ พอดีว่าต่ายเก็บพวกเศษผัก เศษเปลือกผลไม้ต่างๆไว้ได้หนึ่งถาดใหญ่เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ จะเอาไปทำปุ๋ยหมักหรือว่าจะเอามาปรุงดินก็ได้นะคะ ได้เลยนะทุกคน วันนี้ต่ายก็เลยจะนำบางส่วนนะคะ มาใช้ในการปรุงดินค่ะ ก็จะมาสาธิตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวที่ต่ายจะปรุงในวันนี้เนี่ยเป็นดินเก่านะคะ ทุกคน ดินเก่าอยู่ในกระถางนะคะ เตรียมไว้แล้วนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นดินเก่าค่ะ เราก็เทลงไปเลย จะปรุงดินเก่านะคะ เพิ่มธาตุอาหารให้กับดินที่เราเคยปลูกพืชปลูกผักมาแล้วนะคะ อาจจะผ่านการปลูกมาสักสองสามรอบอย่างนี้นะ เราก็เอามาปรุงใหม่ค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็คือขี้วัวค่ะ ตัวนี้จะขาดไม่ได้เลยนะ ต้องมีนะคะในการปรุงดินทุกครั้งต้องใช้นะคะ ขี้วัวจะเป็นขี้วัวที่หมักแล้วหรือยังไม่หมักก็ได้ค่ะ วันนี้แต่ใช้ขี้มัวเอ่อขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วค่ะ แล้วก็ตัวเศษผักเศษเปลือกผลไม้ของเรานะคะ ใส่ไปได้เลย ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินที่เราจะปรุงนะคะ ถ้าชิ้นไหนที่มันใหญ่จนเกินไปนะ เราก็ฉีกฉีกเขาหน่อยค่ะ ทำแบบง่ายๆค่ะทุกคน เนี่ยสมมุติว่ามันยาวเราก็หักหักเขาหน่อย เดี๋ยวพวกนี้เขาก็จะย่อยสลายค่ะ เป็นธาตุอาหารให้กับดินที่เราปรุงค่ะ แล้วพวกพืชสดเนี่ยนะคะ ใช้เวลาย่อยสลายไม่นานค่ะ เวลาที่เรานำดินหลังจากที่เราปรุงแล้วเนี่ย เวลานำไปใช้เนี่ย ไม่ได้รอเวลานานเลยนะคะ ทุกคนประมาณ ห้า วันถึง เจ็ด วันนะ ก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ก็เป็นเปลือกไข่เนี่ยค่ะ เปลือกไข่เทลงไป แล้วก็มาบี้เอา จะบี้หยาบบี้ละเอียดได้เลยนะคะ เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะ พวกนี้มันไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ว่าโอ้โหจะต้องบี้ละเอียดขนาดไหนหยาบขนาดไหนนะคะ อ่า ให้แต่ขยำเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆเท่านั้นก็พอค่ะ ต่อมาค่ะก็เป็นขุยมะพร้าวนะคะ หรือบางบางคนเนี่ยมีกาบมะพร้าวสับก็เอากาบมะพร้าวสับมาใช้ร่วมด้วยนะคะ วันนี้ต่ายไม่มีกาบมะพร้าวนะ ถ้ามีกาบมะพร้าวเนี่ยก็คือจะดีมากๆเลยนะทุกคน จะช่วยทำให้ดินเนี่ยโปร่งมากขึ้นนะ ทำให้น้ำเนี่ยซึมได้ดีไหลผ่านได้ดีค่ะ อันนี้ขอเสริมนะคะสำหรับใครที่มีกาบมะพร้าวสับนะคะ แนะนำเลยว่าเอามาใช้ในการปรุงดินทุกครั้งนะคะ ดีมากๆเลย ดินจะไม่แน่นกระถางค่ะ แต่ถ้าไม่มีเราก็เท่านี้นะคะ อ่า ใช้สิ่งที่เรามีนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการปรุงดินนะ เมื่อปรุงดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ราดรดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ค่ะ วันนี้ต่ายสาธิตให้ดูในปริมาณน้อยนะ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าเดี๋ยวลูกสาวเนี่ยจะเอาดินนี้เนี่ยไปส่งอาจารย์นะคะ ไปปลูกพืชผักที่โรงเรียนนะคะ ก็เลยปรุงไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเขาจะต้องมีส่งการเกษตรนะคะ ก็เลยมาปรุงดินให้เขานะคะ ทำน้อยนะคะวันนี้ เดี๋ยวต่ายก็จะนำจุลินทรีย์นะคะ ผสมกับน้ำเปล่ามาราดรด อ่า ราดรดลงไปค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำจุลินทรีย์กับตัวดินปลูกเนี่ยนะคะ อ่า อันนี้ต่ายเทน้ำจุลินทรีย์มากเกินไปนะคะ อ่า ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราแก้ไขได้นะคะ ถ้าเราเทตัวน้ำจุลินทรีย์เยอะเกินไปเนี่ย เราแก้ไขโดยการเติมอินทรีย์วัตถุค่ะ นี่ค่ะ เศษผักเรามีอยู่แล้วนะคะ เติมลงไป เติมอินทรีย์วัตถุในสิ่งที่เรามีนะ บางคนบอกว่า อ้าว ใช้เศษผักไปหมดแล้ว ทำยังไง ก็เติมเป็นพวกปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ดินนะ เอาดินเก่ามาเติม เอาปุ๋ยคอกมาเติมค่ะ นี่ค่ะ ดินนะคะ ดินเก่า เราอย่าเพิ่งเติมไปทั้งหมดนะ ก็ลองเติมดูก่อนว่า ความชื้นเขาเป็นยังไงนะคะ อ่า เนี่ย พอจะได้มากขึ้นนะคะ เพราะเมื่อสักครู่ที่ต่ายปรุงรอบแรกเนี่ย ต่ายก็ใส่ดินน้อยเนาะ อันนี้ก็คือเติมดินมาเพิ่ม นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน อย่าให้เขาแฉะจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นก็หมักทิ้งไว้ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ห้าถึงเจ็ด วันก็นำไปใช้ได้แล้วนะ แต่กะว่าจะหมักเท่าเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้นค่ะ เพราะว่าต้องให้ลูกสาวเอาไปปลูกผักส่งอาจารย์นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็หาพวกกระสอบปุ๋ยนะคะ มาปิดปกคลุมไว้ค่ะ หรือจะเป็นฝาถังฝาพลาสติกอะไรก็ได้นะคะ วันนี้ก็มาสาธิตวิธีการปรุงดินอย่างง่ายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ